อ่าวันนี้ครับก็อยากจะพาพี่แซคนะครับและคุณผู้ชมเนี่ยไปนี่เลยไปร้านนี้เขาเรียกว่าโตเกียวติดแกรม
ครับ โตเกียวติดแกรม
<laughs> เจ้าของร้านนี่เขาได้แรงบันดาลใจมาเด็กๆเนี่ยครับผมเลิกเรียนแล้วเนี่ยออกมานอกเรียนเนี่ยเขาเขากินนี่ครับผมข้าวโพดคลุกเนยคลุกน้ำตาล
ครับ อ่าอ่า อ่า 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 อ่า
แล้วก็มีไข่นกกระทาด้วยเขาเลยจับทุกอย่างนะครับมาอยู่ในโตเกียว
อ๋อ อ๋อ
อ่า
งั้นจะเป็นยังไงดูเลย
ติดแกรมหรือเปล่า
มาแล้วครับ วันนี้จะพากินโตเกียว ย่านทาวน์อินทาวน์ที่มีหน้าตาติดแกรมแบบนี้ ซึ่งโตเกียวของที่นี่ คุณปันเจ้าของร้านสาวสวยสุดแกรมคนนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากเมนูวัยเด็ก ที่เขาเคยกินข้าวโพดคลุกเนยน้ำตาล และไข่นกกระทาที่หน้าโรงเรียน มาสร้างสรรค์ในรูปแบบโตเกียวที่เน้นดีไซน์ เน้นความสวยงาม เน้นความทันสมัยให้เข้ากับยุคโซเชียลที่ต้องแชะต้องแชร์ให้โลกรู้อย่างติดแกรม แล้วใส่ความว้าวของการ burn ไฟที่ไม่ค่อยเห็นในร้านโตเกียว มาสร้างความแหวกแล้วใส่ความน่ารักของไข่จิ๋วจากไข่นกกระทาลงไปอีกทำให้โตเกียวธรรมดาธรรมดา มีความแปลกใหม่กว่าโตเกียวที่เราเห็นกัน โดยที่เนื้อแป้งโตเกียวจะมีความแตกต่างจากแป้งทั่วๆไป เนื้อแป้งมีความเนียนไม่ด้าน แป้งรสชาติกลมกล่อม กินเข้ากันกับข้าวโพดและไข่นกกระทาได้อย่างลงตัวจริงๆ อีกหนึ่งร้านโตเกียวที่มีความแตกต่างจากร้านโตเกียวรถเข็นทั่วๆไป ที่เขาใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆ มุมมองใกล้ตัวเล็กๆ ที่สอดแทรกลงไปทำให้เราได้เห็นโตเกียวที่ไม่จำเจ และทำให้โตเกียวดิ้นรสชาติได้อีกมากมาย อย่างไม่ซ้ำแนวเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยอืม